เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ The Dark นะฮะ หลังจากที่ผมหายไปสองเดือนนะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็ติดเรียนนิดหน่อยนะครับผม เอาล่ะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเบื้องต้น แล้วก็วิธีสร้างห้องเล่นกับเพื่อนเกม The Ghost นะฮะ ขั้นแรกเลยครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ ตอนแรกทุกคนจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ทุกคนกดอันที่สี่คือการตั้งค่า ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งชื่อ ส่วนไอ้ตรงนี้ครับ ทุกคนอย่าไปปรับเป็นเอเชียนะ เพราะว่ามันจะเล่นกับเพื่อนไม่ได้ ให้ทุกคนปรับเป็น ยู เอส เหมือนเดิม ส่วนภาษาเนี่ยของตอนแรกของเรามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่มันจะเลื่อนหาหน้าหน่อยนะ มีหลายภาษาเลย นี่ครับ กดไปสักพักก็จะเจอภาษาไทยนะครับ อ่า เจอแล้ว เสียง เสียงไม่ต้องไปปรับมันนะฮะ กราฟิก กราฟิก มีเดียม ก็คือเป็นสูงสุดเลย ส่วนการเล่นกับเพื่อนนะฮะ นี่กดเข้าตรงนี้ครับ ออนไลน์ ออนไลน์ตรงตรงนี้ก็ได้ครับ กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ สร้างห้อง ให้เราตั้ง ตั้งชื่อห้องนะ อะไรก็ได้ หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นกับเพื่อน ถ้าเราจะเล่นกับเพื่อน ถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนกี่คนก็กดตามจำนวนนะครับ สูงสุดได้แค่ห้าคนนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ อ่า สมมติสามคนนะครับผม แล้วส่วนโหมดเกมเนี่ย มันจะมีอยู่สองโหมดนะ ก็คือเป็นโหมดเอาชีวิตรอด ไม่ต้องหาของมาซ่อมรถ ส่วนอัน อันนี้นะครับ คือเอา เอาชีวิตรอด ส่วนอันนี้นะครับ มันจะเป็นไอ้นี่ ให้ไปหาของครับ หาของมาซ่อมรถ แล้วก็ถ้าจะคุณจะเล่นกับเพื่อนเนี่ย คุณต้องกดตรงนี้ครับ เป็นส่วนตัว ส่วนในเครื่องวิทยุนี่ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไปปรับ แล้วก็กดสร้างเลยครับ